นี้จะมาให้อาหารปลาดุกนะครับ ด้วย ไส้ไก่ของเรานะครับ มาดูกัน บ่อนี้อยาก จะตัวเล็กกว่า ไม่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
กินที่
จะตัวเล็กมาก
ล้าเดือน
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งบ่อครับ ตัวนี้จะใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่มาก
ก็ใหญ่ใหญ่มากนะครับ จะประหยัดค่าอาหารมากเลยครับ นะครับ ปลาดุกที่บ่อหลังโรงเชือดไก่ เจ๊คำเสลภูมิครับซอยธกส มากับลูกชายสองคน ลูกชายเข้ากล้องหน่อย ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเป่า
เด็กชายอะไร
ยักษ์ตากรบุญเพิ่ม
เรียนโรงเรียนอะไรครับ
ศรีนานคร
ลูกชาย นี่ดูปลาต่อครับ
น้ำแต่ละคิวด้วยเหรอ
นี่เป็นบรรยากาศหลังโรงเชือดไก่นะครับ หนองบัวครับปลูกบัวเลี้ยง
พ่อนั่นนะ
ครับ
พ่อ
บรรยากาศรอบๆบ้าน
พอเห็นหยังว่าองลงขึ้นเตานี่ เป็นสีเท่าขาวอ่ะ พ่อพอเห็นปลาดุกพ่อ
น้องเปาดูอะไร
พ่อ พอเห็นหยังเลยองลงนี่คือเตานี่ ฮะ
อยู่ไหนอะลูก
เหมือนเต่าแบบนี้นี่เป็นท้องเขาขอพ่อเห็นไหมตัวเล็กๆอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในบ่อเรานี่แหละ
ล่ะครับ
พ่อเห็นไหม
ไม่เห็นเลยลูก
พ่อเห็น
ไหนล่ะมันอยู่ไหนลูก
อยู่ในบ่อเรานี่แหละ
นี่ล่ะอ่าเดี๋ยวพ่อให้อ่านปลาก่อน
พ่อ เอาเชือกออกให้หน่อย พ่อเอาเชือกออกอยู่ตรงนี้ให้หน่อย
นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูใหม่นะครับ น้องปอทำอะไรนี่
ซ่อมเบ็ด
น้องปอ หันหน้ามาก่อนเร็ว ทำอะไรลูก
ซ่อมเบ็ดครับ
ส้มเผ็ด บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
หันหน้ามาด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย